คุณเศรษฐาครับ คุณธรรมนัสครับ ผมพาคุณมาที่กลางทุ่งนาเนี่ย ให้คุณมาฟังเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณได้ยินเสียงไหม คุณตั้งใจฟังสิ ฟังดีๆ ฟังดีๆ คุณจะได้ยินเสียงพี่น้องชาวนาที่ร้องกันระงมทั้งทุ่งนาเลย เขาไม่ต้องการปุ๋ยคนละครึ่ง เขาต้องการเงิน 1,000 บาท เขาบอกว่าเอาเงิน 1,000 บาทเงินสดๆคืนเขา และเอาปุ๋ยกลับคืนไป เขาไม่ต้องการ ที่เลวร้าย โครงการนี้เป็นโครงการที่เอื้อในทุน แทนที่จะเติมเงินเข้ากระเป๋าชาวนา แต่กลับกลายเป็นว่าเอาเงินของชาวนาไปเติมให้กระเป๋าในทุน มันเป็นการเอื้อในทุนชัดๆ คุณคิดถึงอกเขาอกเราสิ เป็นคุณคุณจะเอาปุ๋ยได้เอาเงินสด ทุกคนก็ต้องการเงินสด ผมขอเตือนคุณไว้นะว่า โครงการปุ๋ยเนี่ยเคยทำรัฐมนตรีติดคุกมาแล้ว อดีตเคยมีรัฐมนตรีคนหนึ่งซื้อปุ๋ย300 กว่าล้านเท่านั้นเอง มีการติดคุกเกิดขึ้น โครงการนี้รัฐตั้งงบไว้ร่วม 30,000 ล้าน ชาวนาจ่ายครึ่งเนื้อเกือบ 30,000 ล้านบาท เบ็ดเสร็จ 5-6 หมื่นล้านบาท เงินเหล่านี้จะไปเอื้อให้กับนายทุนปุ๋ย และมีความเสี่ยงที่ทุจริตเกิดขึ้น ดังนั้นคุณฟังชาวนาหน่อย คุณได้ยินไหมล่ะ หลังผมเนี่ย เสียงพี่น้องชาวนาดังระงมเต็มทุ่งนาไปหมดเลย เอาเงิน 1,000 บาทคืนเขา และเอาปุ๋ยคนละครึ่งกลับคืนไป ถ้าคุณยังดื้อดึง โครงการนี้คือโครงการสูบเลือดชาวนารีดเลือดจากปูคุณจำไว้เลย และวันหนึ่งชาวนาเขาจะไม่ให้อภัยพวกคุณจำไว้